สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็กลับมาอีกครั้งกับ Queendom รอบ final
อืม
เมื่อวานครั้งที่ผ่านมา ก็เป็นรอบ final มี 2 เพลงที่เกริ่นไปจากคลิปที่แล้วแหละว่า มี 2 ห้องให้เมมอะฟัง แล้วก็อยากได้เพลงไหนก็ไปเข้าห้องนั้นซะ
อืม
แล้วมันจะมีเหตุการณ์ประมาณว่า ห้องหนึ่งอะมันเต็มก็คือ
ห้องลาดพีชแน่น คนล้นคนล้น
ลาพีเต็มแน่นและขนาดคนคัดคนออกไปแล้วก็ยังเกินอยู่ จากนั้นก็เลยเป็นการที่ให้เมมอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ ที่มันบอก top mem ของแต่ละห้องนั้นน่าจะเป็น
อ่าประมาณที่ประมาณอันดับที่หนึ่งที่สองของเฉลี่ยมาเฉลี่ย
อันดับแรกของห้องอ่ะ เป็นหัว
อ่า
แล้วก็เรียกเมมว่าอยากได้คนไหน แล้วก็ ถ้าซ้ำกันอ่ะ อยากได้เมมซ้ำกันก็อยู่ที่ว่าเมมคนนั้นอ่ะ อยากได้เพลงไหนก็ให้เข้าไปเอง วันหน้าดูไลฟ์ไปแล้วแหละ แต่ตอนเพลงแรกไอ้ Billionaire ตอนนั้นมัวแต่เดินเอาไปหาอะไรกินอยู่เลยไม่ได้ดู ไอ้ข้างบนน่ะดูแล้ว
ผมดูแล้ว
ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูอีกรอบดีกว่า
อืม ก็ส่วนตัวมองว่าเพลง final ก็ดีกว่ารอบที่ผ่านมา curve ด้วยอะไรด้วยก็ถือว่าดีดีกว่ารอบ semi-final นะดีกว่าเยอะเลยนะก็มาดูกันเพลงแรกจะเป็นเพลงอะไรนะเบเลียนเบลลี่แนน
Billionaire
เบล
Full HD ก็พอมั้ง
นะแสบตาวะ
อันนี้มันเป็น full cam นี่ ไม่ใช่ตัวที่ออกอากาศปะ
ใช่อันนี้เป็น full cam
ขอดูตัวออกอากาศได้ไหม
ดู full cam เลย จะได้เห็น perf ทั้งหมดไง
สมกับเป็นคนแต่งตึกชมพูจริงๆ นี่ชอบท่าเมื่อกี้นะ
เตะเหรอเตะเหรอ
เออ
ครับนี่คือเพลงรอบ
อืม
final ครับ
อืม มึงไม่ชอบใช่ไหมที่มึงบอกวันนั้นอะ
ผมไม่ชอบเอางี้เพลงรอบ final สองเพลงอะทั้งสองเพลงอะนะไม่ดีอะแต่ไม่ได้บอกว่ามันแย่มากนะแต่คือมันไม่ดีแบบถึงขั้นเป็นเพลง final อะไม่รู้ดิรายการอื่นของ Queendom ที่ทำมามันดีกว่ารอบ final นะคือ
ถ้าเทียบกับตอนนู้นอะที่ ไลออนอย่างงี้ของไอเดน
เออ
Come See Me ของ AOA อย่างงี้
เออ
อย่าว่าเลยไอแกเรล่าของโอไมเกิลถ้าเทียบแล้วมันยังดูแบบเออ
อืม
เป็นแต่ว่าไม่ได้หรอกรายการเนี้ยมันคือเอาหลายๆวงมารวมกันอะ
อืม
มันก็เลยต้องทำเป็นอย่างนี้ไม่ได้ตามสไตล์วง
อืม
อันนี้ส่วนตัวคือมองว่าคนแต่งอ่ะแม่งตึกชมพูอ่ะถ้าจะไม่ผิดจะเป็นโปรดิวเซอร์ตึกชมพูใช่ไหม
เออ SM
ซึ่งถ้าหลับตาฟังไม่ NCT ก็ SHINee ใกล้ๆแถวนั้นแหละ
อืม
ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะแต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยชอบโทนเพี้ยน
ผมคนหนึงแหละที่ไม่ชอบไม่ดูดิแล้วก็อีกอย่างก็คือเพอผมว่าก็คือมันดีกว่ารอบที่ผ่านมาถูกและเรื่องจริงแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรไฮขึ้นแบบสมฐานะรอบ
ๆก็
final อะ
แม่งธรรมดากว่าเดิมเก่าเยอะเลยแต่ แต่ไม่รู้เพราะอะไรมันถึงดูมีความ ไม่ได้น่าเบื่อเท่าของ semi-final นะ
ใช่อ่ะใช่ใช่
อาจจะเพราะว่ามันเล่น เล่นแอนิเมชันข้างหลังมียกเวทีนู่นนี่นั่น
อ่ะ ก็ถูกแต่นั่นแหละก็ไม่ได้รู้สึกไฮกับรอบ final ขนาดนั้นก็คือเมื่อวานนั่งดู
อืม
เออนี่ final แล้วเหรอเสียดายเพราะว่าด้วยความที่แม่งเอาเมมหลายๆวงมามันควรจะมีคนดูนะฐานแฟนคลับแต่ละวงอะไรเงี้ยเอาช่วยกันดูช่วยกันโหวตอะไรเงี้ยเออแต่รายการแม่งพูดตรงว่าง้อง
อืม
ตามนั้นเลยก็คือ ให้คะแนนก็ถ้าแบบเต็ม10ให้สัก5แล้วกันนะ
ส่วนตัวผมมองว่าผมเป็น เลือดชมพูค่อนข้างเก่าแหละก็มองว่าเออมันก็สไตล์ตึกชมพูอะถ้าตีเป็นคะแนนก็ คงสัก7ประมาณนี้เพราะมันก็คือลายเส้นตึกชมพูจ๋าเลย ประมาณนั้น ส่วนเพิร์ฟก็ภาพรวมดีอยู่แล้วแหละเมมมันเก่งทุกคนอะ แค่ว่ามันเพลงไม่ค่อยส่งสำหรับเป็นภาพเป็นไอ รอบ final เท่าไหร่แค่นั้นเอง
อันนี้ไม่ได้แบบจับอะไรวะจับบังคับคุยนะคืออันนี้ความเห็นแต่ละคนเลยนะแต่ละคนที่ดูมา
เมื่อกี้เพิ่งดูครั้งแรกด้วยซ้ำ อันนี้อยู่ที่ taste เลย
เพลงต่อไปเลยดีกว่า
เพิ่ง
เพลงต่อไป
ต่อไปก็เพลงถัดไปนะเป็นเพลงที่เรียกว่าแย่งกันอย่างบ้าคลั่ง
คือเพลงนี้คือพอมี2เพลงนี้ออกมาก็คือเพลงนี้ตอนที่เลือกเพลงกันอะคนเต็มห้องเพลงนี้ล้นอะ
ก็ตอนแรกมันเหลือกี่คนนะมันเหลือตอน final จะเหลือเป็น7 คนใช่ไหม14ตอนนั้นมันจะเหลือ21ป่ะ21คนหรือ20เกือบ20คนมั้งจำไม่ได้ละมันก็คือเอาง่ายๆคือห้องของ Billionaire เมื่อกี้
มีประมาณ5
มีอยู่5 คน
มี 5คน ส่วนห้องนี้ก็ที่เหลือเลยมากองกันอยู่เนี่ย
ที่เหลือกองอยู่ LastPiece หมดเลย เออทั้งที่คนแต่งเดียวกันนะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไปดูกันเลยดีกว่า
เสียงเบา สังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า
อืม
บอกว่าความให้ของเพิ่มเนี้ย สูงกว่าเพลงเมื่อกี้สังเกตเห็นปะ
ก็ตั้งแต่เริ่มแล้วมันเล่น
เออ
silhouette เล่นแสงเงาเล่นเลเซอร์เยอะกว่าแล้วนะ เนี่ยเล่นจังหวะไฟเล่นอะไร แต่ครึ่งหลังนี่ก็ธรรมดาไม่ต่างกันนะ
ใช่ ถึงบอกไงว่ารอบ final เพิ่มมัน
อื
เป็นไงครับ <laughs> เป็นไงครับนี่คือรอบ final ครับ
อืม ไม่ต่างกัน แต่เพลงมันส่งกว่าแค่แหละ
ก็เห็นชัดๆไม่รู้นะ
ได้เปรียบแค่เพลงเลย
เห็นชัดๆเลยว่าเพลงวงนี้แม่งดีกว่า เพิร์ฟดีกว่า
กูเข้าใจแล้วทำไมถึงแย่งกัน
เพิร์ฟดีกว่าเพลงดีกว่า อันนี้แค่มองแค่เปรียบเทียบ2 เพลงนะแต่ยังมองว่าเพลงอะ
นะ อืม
รอบ final ก็ยังห่วยอยู่ดีสำหรับรายการนี้ ก็คือเนี่ยถ้าให้คะแนนผมให้เพลงนี้7ดูจากเพิ่มดูจาก
อืม
member นี่คือสมาชิกนี่มีประสบการณ์หมดเลยปะใช่ไหม
ก็คือ
member มีประสบการณ์
ถ้าตัดวีซอ ตัดวีซอจีวอ
อืม
ก็จะเป็น ชานมี ชานมีก็คือ AOA กี่ปีอะ แอลลี่ก็วิกิใช่ไหม
4-5 ปี
อ่า
5-6 ปีนะ
เยอึนก็ CLC จูริไม่ต้องพูดถึงถึงจะเป็น Rocket Punch มา 4-5 ปีแต่ประสบการณ์ตอนอยู่ญี่ปุ่นกี่ปีก็นับกันไป ยอนลืมก็อูจูกี่ปีเหมือนกัน เอาง่ายคือประสบการณ์ล้วนอ่ะมันถึงได้แบกเพลงอยู่แล้วมั้ง
วงนี้แม่ง member ประสบการณ์เต็มเลย
แต่ประสบการณ์แน่นเลยดีกว่าใช้คำนี้เลยแหละจีอูนี่ก็ถือว่าเกินคาดเหมือนกันนะ
น้องมาไกลมากแล้วก็ด้วยความที่เดย์มาไม่ถึงปีอะไม่กี่เดือนเองอะมาอยู่เพิร์ฟในระดับรุ่นพี่แบบนี้แล้วแบบว่า
อืม อืม ไม่
แสดงได้ดีใช่แสดงได้ดีเลยชมเลยว่าแสดงได้ดี
จมนะ อืม
ถือว่าเก่งนะ ถือว่าเก่งถือว่าเก่ง
อืม วีซอวีซอมีของกันแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ต้องห่วง
ก็
รุ่น
จบอย่างหลังจาก2เพิร์ฟนี้ก็ประกาศผลประกาศคะแนนแล้วก็ประกาศ
ใช่ประกาศผลเป็
member ที่ได้ดีก็7คนนั้นก็
นชั่วโมง ใช่
ตามที่เห็นเลยก็ขึ้นรูปให้ดูตามที่เห็นเลย
เอาต้องขึ้นรูปใช่ไหมได้ใช่ได้
ใช่ ก็ตามที่เห็นเลยก็นั่นแหละตามนั้นก็ไม่หลุดโพในความคิดมากเท่าไหร่เหมาะสมที่คนที่เดย์ก็คือเหมาะสมหมดทุกคนเลยไม่ติดเลยไม่ติดสักคนและอีกอย่างก็คือเหมือนรายการจะดึง
ใช่ อืม
member แต่ละวงไป
วงละคน
อย่างละคนก็มารอดูเพลงเดย์แล้วกันคิดว่าไม่รู้เหมือนกันไม่พูดดีกว่าเพราะยังไม่ได้ฟังแล้วก็ยังไม่ได้เห็นว่ายังไม่ปล่อยออกมา
อืม ใช่มันเห็นว่ากำหนดการจะเป็นเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดี๋ยวจะมีทัวร์ญี่ปุ่นมั้งเห็นมาแกะแวบๆในทวิตเตอร์
ญี่ปุ่น
และเห็นว่าจะขึ้นมาม่ามาม่าปีนี้ด้วย
ใช่ ชื่อวงเลยนะ
อ่า
อะไรซับซับนะ
เอ่อ พัด
พัส
เอล
เอลซับเอลซับ
L G up
เอลซับ
อะไร L G up
ก็นั่นแหละ
L up อะไรสักอย่างนั่นแหละ
ก็ยังคงไม่ชอบชื่อวงไอ้ที่รายการ Mnet อะตั้งแต่เคปเลอร์แล้ว
อ่ะแต่เคปเลอร์มันยังดียังมันยัง get เข้าใจได้ว่าเป็นดูชื่อดาวชื่อดาวเทียมชื่อดาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอวงเนี่ยคืออยากจะสลับคำก็เถอะแต่มึงช่วยคิดให้มันดีกว่านี้ได้ไหมบอกได้เลย
ก็เนี่ยแหละก็คือรอบ final สรุปแล้วก็เนี่ยมีแค่นี้เลยก็
ก็ทำเนี่ยแหละ
มี2 โชว์แล้วก็สุดท้ายก็จบไปที่ประกาศผลแล้วก็คะแนนแล้วก็ประกาศ line up
อืม
ก็มีตามนั้นเลย
อ่ามีสองอันก็คือ จะเลขสองอันไม่ใช่อันเดียวก็คือโชว์พิเศษจากไอ้พวก
อ๋อ โชว์พิเศษ
ไอ้ดรอปกับพิกโชว์พิเศษมาเล่นมาเต้นด้วยกันเพลงไอ้
อืม
Charismatic กับ Snap
เพลงแรกเพลงที่เลือกตอนแรกเลย
อืม เพลงที่แบ่งแรกเลย
ก็มาโชว์
มาแสดงด้วยกัน
แค่นั้นก็ไม่มีอะไรแหละ
ก็ประมาณนี้แหละวันนี้
ก็มีแค่นี้สรุปแล้วมีแค่นี้เลย Final Queendom
ถามว่าชอบถามว่าชอบไหมชอบแต่รู้สึกว่า Queendom ซีซั่น
1 2
แรกทำดีกว่า
ซีซั่น1กับ2ทำดีกว่า ก็ตามนั้นครับมีแค่นี้เลย
ก็ประมาณนี้แหละครับ
ไปก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปเพลงอะไรหรือว่ารายการอะไรก็ ฝากติดตามด้วย
ค่อยว่ากัน ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว
ก็เจอกันครับ ตบแยก